สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเมย์มาพร้อมกับวิดีโอเปิดโปงเทคนิคการแต่งรูป นี่เดี๋ยวนี้ไม่ต้องสอนแต่งหน้ากันแล้วทีเดียว เรามาสอนแต่งรูปกันเลยดีกว่านะคะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยนะคะ หลายๆคนก็แบบต้องลงรูปใช่ไหม Instagram Facebook อะไรอย่างนี้ใช่ไหมแล้วก็อยากแต่งรูปให้เฮ้ยดูสวยดูมีอะไรนะคะ วันนี้เนี่ยเมย์ก็มาแชร์เทคนิคการแต่งรูปในรูปแบบของเมย์นะคะ ง่ายๆ แล้วก็ไม่ยากแน่นอน ถ้าอยากรู้ว่าแต่งยังไงใช้แอปพลิเคชันอะไรนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ นี่นะคะหลังจากที่ได้รูปแล้วนะคะเมย์ก็จะมาใช้แอปพลิเคชันแต่งรูปนะคะ แต่ว่าเห็นเยอะขนาดนี้ไม่ได้ใช้หมดนะเมย์ใช้แค่สองอันนี้นะคะ นั่นก็คือ Snapseed กับ V S C O Cam หรือว่า V S C O Cam ที่เรารู้จักกัน แต่ว่าเมย์จะไปปรับแสงที่ Snapseed ก่อนนะ นี่คือรูปที่จะแต่งกันในวันนี้นะคะ ก็ไปที่ตัวดินสอแก้ไข เขาก็จะมีให้ปรับจูน Image crop รูปต่างๆนะ แต่ว่าที่เมย์ใช้หลักๆคือจูน Image ตรงนี้นะคะ คือมันจะยังไม่มีอะไรตรงนี้ แต่เราต้องแบบใช้การสไลด์ มันจะเห็นอันนี้ขึ้นมา มี brightness ใช่ไหมคะ พออยู่ brightness เมย์ก็ปรับนี้เลยนี้ก็คือปรับความสว่างได้ เมย์รู้สึกว่า Snapseed เนี่ย การปรับแสงสีมันจะละเอียดกว่า V S C O Cam นะคะ มี ambience นะคะ เมย์ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ก็แบบคนสว่าง background สว่างด้วยหรืออะไรเงี้ย ก็ลองลองปรับตามที่ชอบดู ถ้าอยากได้รูปที่ฟุ้งๆ สวยๆ หน่อยนะคะ ก็ต้องปรับ contrast ให้ลงนิดนึงนะ ให้มันแบบไม่ไม่ไม่เข้มมากนะคะ saturation นะ อยากให้สีรูปสดๆ ก็เพิ่มขึ้นได้นะคะอ่าอาจจะดึง shadow ขึ้นมาแบบไม่ให้มีเงามากเกินไป รูปจะได้ดู วินเทจวินเทจฟุ้งๆ อะไรอย่างเงี้ยอ่าไฮไลท์ แล้วก็ warm อันนี้ก็จะเป็นตัวปรับให้มันละเอียดขึ้นกว่าตัว V S C O Cam นะคะ ก็ติ๊กถูกไป แล้วก็มาปรับ Detail ตรงนี้ก็คือเป็นปรับ Structure กับ Sharpening นะคะ ก็คือปรับความคมชัดของรูปเมย์จะปรับที่ Sharp เลย แล้วก็ปรับมาไว้ประมาณสัก สิบ สิบแปด แล้วแต่นะ ลองดูว่าประมาณไหนรูปถึงจะแบบพอดีนะคะ เพื่อลดการแบบสูญเสียการคมชัด จริงๆเขาก็มีให้เลือกปรับเยอะนะ ตรงนี้แต่ว่าเมย์ก็ไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่นะคะ เราจะไปแต่งฟิลเตอร์หรือสีต่อที่ V S C O Cam มากกว่า ก็เซฟเลยค่ะ เรียบร้อยแล้วนี่ ต่อไปนะคะใช้ V S C O Cam ต่อค่ะ นี่นะคะ เข้ามาหน้าฟิลเตอร์เราจะบอกว่าน้องเมย์มีฟิลเตอร์ประมาณ แปดแสน ฟิลเตอร์นะคะ คือซื้อไว้เยอะมาก เนื่องจากว่าชอบแต่งรูปเล่น แต่เอาจริงๆอ่ะ มันใช้แค่ไม่กี่ฟิลเตอร์นะ คือไม่ได้จำเป็นต้องซื้อเลยอ่ะ เอาจริงๆที่มีอยู่ก็โอเคแล้ว คือถ้าแสงรูปเราโอเคแล้วเนี่ย ก็ไม่จำเป็นต้องไปปรับตรงเนี้ย ตรงที่มี brightness หรืออะไรเงี้ยอีกนะคะ หรือถ้าใครอยากปรับก็ได้นะ แต่ว่าเดี๋ยวเมย์มาใส่ฟิลเตอร์เลย เพราะว่าตอนนี้เราแต่งมาจาก Snapseed แล้ว เราก็ลองเทียบดูนะคะว่าชอบแบบไหน เมย์จะเลือกใช้ตามแสงสีรูปแต่ละแสงมันไม่เหมือนกันไง แล้วเวลาใส่ฟิลเตอร์มันก็จะได้ feel ที่ต่างกันออกไป เพราะว่าเมย์ก็ไม่ได้แต่งรูปแบบทุกรูปต้องคุมโทนกันเป็นสีนี้สีนี้ คือเราไม่ได้ไม่ได้ขนาดนั้นอะไรเงี้ย เราแต่งให้แบบฉันสวยแค่นั้นพอนะคะ อันนี้ก็จะแบบเข้มๆหน่อย อี หก อี แปด ไอ เอช บี หนึ่ง เอช บี สอง เป็นฟิลเตอร์ฟรีมาอยู่แล้วนะคะ ถ้าอยากให้รูปดู เขาเรียกว่าอะไรดูเป็น fade fade ดูเป็นแบบวินเทจหน่อยนะคะ จะใช้โซนตัว T เนี่ย ก็คือจะได้รูปที่เป็นแบบมีฝ้าเขาเรียกว่าอะไร รูปมีฝ้าเอออีกฟิลเตอร์หนึ่งที่เมย์ใช้บ่อยอะถ้าเป็นรูปถ่ายจากมือถือฟิลเตอร์ เอ เจ็ด เนี่ยเมย์จะใช้บ่อยมาก เพราะว่ามันก็ดูดสีสวยไอ้ศูนย์ห้าศูนย์หกแต่ว่าพวกนี้ต้องซื้อไง แล้วแต่ใครสะดวก พอเลือกฟิลเตอร์ได้แล้วก็มาปรับความเข้มของฟิลเตอร์ว่าเราต้องการแบบแค่ไหนเอาประมาณนี้ละกันนะอันนี้ไม่ใช้ ที หนึ่งนะคะ ก็จะเป็นรูปฝ้าลงนิดนึงนะคะ ดูอ่อนๆนิดนึงนะ แล้วก็อาจจะมาปรับต่อนะคะ มาเพิ่ม sharp อีกนะ รูปจะได้คมๆนะคะ ชัดๆ แล้วก็มี skin tone นะคะ เมย์ชอบเมย์ไม่ชอบสีเหลืองอะชอบไป skin tone สีชมพู เพราะว่าเป็นคนเหลืองแล้วนะจ๊ะ มี vignette นะ เพิ่มไหมเพิ่มนิดนึงก็ได้ บางทีเราก็แบบแต่งๆไปเพื่อรู้สึกว่าใช้ฟิลเตอร์ใช้การแต่งได้ครบดี อ่า ปรับ fade อีกนิดนึงนะคะ เพิ่ม saturation ไหมให้ดูแบบสดใสมากขึ้น เออ ดีนะ อ่ะ ปรับ saturation ให้ดูใสมากขึ้น หนึ่งหรือสองดีวะ ตึ้ง นี่นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เซฟเลย เซฟเลย อย่ารอช้า ไปดูรูปกัน นี่นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว แค่นี้ก็ได้มาหนึ่งรูป อาจจะแบบผ่านสักแอปสองแอปหน่อยนะคะ ก็เพื่อรูปที่สวยใช่ไหมเมย์รู้ว่าทุกคนแบบทำได้นะคะ แล้วก็แอปที่เมย์มาแชร์นี่คือเป็นแอปฟรีนะคะ ที่เมย์ต้องเสียตังค์คือเมย์ไปซื้อฟิลเตอร์มาเพิ่มเองนะคะ เป็นกิเลสส่วนตัว แต่ว่าเอาจริงๆเมย์ก็ไม่ได้สนับสนุนให้ทุกคนแบบไปซื้อตามหรืออะไรอย่างนี้นะ ก็คือสามารถใช้ฟิลเตอร์ฟรีที่เขามีให้อยู่แล้ว แล้วก็ไปปรับโทนปรับสีเอาตามที่ชอบนะคะ เมย์ว่าจริงๆมันก็ขึ้นอยู่กับสไตล์ของเราด้วย หวังว่าวิดีโอนี้นะคะ คงจะเป็นประโยชน์กับสาวๆหลายคนที่กำลังแบบว่าอยู่ในยุคโซเชียลต้องลงรูปอัพรูปอะไรอย่างนี้นะ ก็จะมีรูปสวยๆไว้ลงกันนะคะ วันนี้เนี่ยค่ะเมย์ก็เอามาฝากไว้เท่านี้นะคะ ยังไงก็อย่าลืมกด subscribe กันด้วยนะคะ วันนี้เมย์ไปแล้ว สวัสดีค่ะ